ครับสุภกิจ ยกยาวๆมาก็ไม่มีใครเลยครับ
บอลมากันนี่ไหนนะ
ดูนี่ครับจังหวะเซตบอลพยายามหาพื้นที่ว่างของทางด้านอันดาฟ้าใสครับอยู่ที่เจ้าท็อปย้อนคืนมาเป็นโคเรื่องมาทางซ้ายโดนโอ้บังบอลได้ดีครับแล้วโดนจิ้มจังหวะนี้เจ้าท็อปมาซ้อนเอาไปได้เจ้าท็อปแหวกสองและจังหวะนี้เป็นแสนวิทย์นี่ครับแล้วก็ น้องยกมือไหว้ขอโทษพี่นี่ครับสุภาพที่สวยงามเลยครับ ฟาวก็ขอโทษขอโพยกันนะครับ เอาละครับได้โตแล้วของวัดทางซ้ายมีตัวเลือกโอ้แล้วย้อนหลังไปนิดหนึ่งต้องแก้ไข อย่างแล้วจังหวะนี้เป็นการฟาวย้อนหลังของทางด้าน อันดา ฟาวลงครั้งที่2แล้วนะครับ อันดาฟ้าใส ของวัด FC ได้ คิกอิงเขาเล่นด้านข้างริมเส้นขวาก็เราประตูบังเจอเจ้าท็อปเข้ามาเพชรเอาไว้เอ้าแล้วแย่งไปได้สวยทีเดียวครับอันดาย้อนมาตั้งมาเซตกันใหม่ครับค่อยๆตีครับอันดาโยกมาทางขวาแมคโคร โดน ทางขวาอีกครั้งแมคโครแทงมาตรงกลางอู้พลิกมาทางซ้ายแล้วแม่ลึกไปถึงผู้รักษาประตูของวัดขวาไปได้ไม่รอช้าเลยครับออกบอลไปทางซ้าย ถึงจังหวะไปไม่ได้ครับต้องค่อยๆตีซ้อนกันนี่ครับสุภกิจโยกมาทางขวาอู้แรงไปครับ
เฮ้ยลูกเดียวเองเอาได้อะ
จะท็อปไล่ส่งมาด้านหน้าโดนยังบังใช้เหลี่ยมบังได้ดีครับโดนไหลมาแล้วพลิกอู้ดูจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านเลยครับได้ทิ้งเขาเล่นครับของทางด้านอันดา
เฮ้ยหลังวิ่งแล้วหลังวิ่งแล้ว หลังวิ่งไปนู่นแล้ววะ ตูสั่งหน่อยประตู ตูสั่งหน่อยเว้ย
ย้อนคืนมาอยู่ที่ท็อปไร่ส้มพยายามจะแหวกแล้วบัง ดึงนิดหนึ่ง ยังไม่ดีครับโดนตัดไปได้ ม้วนย้อนคืนมาครับสุกิจมาทางขวาแล้วส่องไปครับแม่ไปฉลับเลยครับ
เจ็บสองได้อะ สวยสวยสวย
บอลที่เขาเล่นของทางด้าน
แคปวันนั้นถีดู วันนั้นมองไม่ชัดอะ
คำเนิดทิ้งครับของทางด้านของวัดได้สี่ มาแล้วเป็นเกโต้ของทางด้านอันดา ทางขวาจะท็อป ไมโครมาทางซ้ายโดน โยกเข้าขวาครับ ท็อปไร่ส้มมาไมโครเล่นกับท็อปอยู่แม่แล้วจังหวะนี้ของวัดต้องตามมาซ้อนบางบอลออกไปเลยครับแม่ ยังช่วยกันซ้อนได้ดีครับของวัดได้สี่ เอาละครับต้องตีเสมอให้เร็วที่สุดแล้วครับทางด้านของวัดไม่มีตัวเลือกแล้ว เพื่อที่จะกลับมาอยู่ในเส้นทางการแข่งขันเคหะฟุตซอลโอเพ่นคัพครั้งที่3โยกมาทางซ้ายไม่ผ่านทางด้านไม่โคตามไปได้ไหลมาพลิกเข้าซ้ายแล้วสับโอ้โห ผู้รักษาประตูครับยังเซฟเอาไว้ได้ คู่ต่อไปนะครับมาถึงสนามแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องได้เลยนะครับ
จิ้มจิ้มจิ้มเออ
จบจากคู่นี้เราก็จะทำการแข่งขันต่อเนื่องทันทีนะครับ คู่ต่อไปนะครับคู่นี้สนุกนะครับเป็นทางด้านโนเนมนะครับพบกับทางด้านจานุ่นแอนบัดดี้สปอร์ตครับแล้วก็ เป็น ฟาวรวมครั้งที่3เจ้าท็อปนั้นโดนใบเหลืองไปด้วยครับเอาละครับ ครั้งที่3ของทางด้าน มาแต่ไม่ได้ ยกยาวๆมาทางซ้ายอุ้ยบังบอลพักบอลได้ดีทีเดียวครับพลิกทางซ้ายประคองแล้วของวัดโต้ไม่ได้นี่ครับโดนเพนเร็วแล้วครับต้องแก้ไขครับย้อนคืนมาสุภกิจแก้ออกมาทางขวาไม่ดีครับออกด้านข้างไปเองครับ เป็นบอลที่เขาเล่นของทางด้านอันดาฟ้าใส
บัวว่าไหน
จะวิวชายุทธพยายามจะพาไปเองก็ยังไม่ผ่านเลยครับ
แดงถอย5 เมตรเลยเนาะพานุวัฒน์ถอยเลย
โอ้ยกหนีมาออกด้านข้างเองครับเลยครับ
ไม่พอบอกนะ
ของวัดอีซีมีเท่าไรต้องใส่ให้หมดครับดูว่าจะตีเสมอทางด้านอันดาฟ้าใสได้หรือไม่ครับในช่วงเวลาที่เหลือ
จะไปหายก๊อฟด้วย
14 นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน โยกทางขวาตัดเข้ากลางมาได้สวยครับไหลมา
สายคนหนึ่งอ่ะ
บังบอลได้ทางขวามีโอกาสแล้วอันดาสับไม่ผ่านครับแม่
สวย
โอ้นี่ครับการเซตบอลแต่ละจังหวะของทางด้านอันดานั้นถือว่าอันตรายเลยครับ ได้เริ่มเล่นจากประตูขึ้นมาครับของวัดเอฟซี วางยาวขึ้นมาด้านหน้าพักบอลได้ดีครับทางซ้ายโยกขึ้นถึงไขว้จ่ายโอ้โหนี่ครับทักษะน้องๆชุดนี้ถือว่าน่าส่งเสริมเลยครับสำหรับทางด้านของวัดเอฟซีนะครับชุดนี้นะครับ นี่ครับน้องๆนั้นกล้าเล่นกล้าโชว์ต้องแบบนี้ครับเกมการแข่งขันฟุตซอลถึงจะได้สนุกครับ ถือว่า กระดูกนั้น คนละเบอร์กันนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับถือว่ามาสู้พี่ๆได้ดีทีเดียวครับนี่ครับจังหวะสกรีนตัวผู้เล่นหรือว่าจังหวะเข้าเพจเนี่ยครับทำได้ดีครับทางด้านของวัดนี่ครับโดยเฉพาะทางด้านสุภกิจหมายเลข99มาทางซ้ายแล้วก็
สามแล้ว
นี่ครับโอ้ย1-1แล้วครับเอาเลยครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแล้วครับโอ้ยนี่ครับสุดยอดครับความขยันของทางด้านสุภกิจหมายเลข99ของทางด้านของวัดเอซีครับนี่ครับไอเด็กคนนี้มันมีของแน่นอนเลยครับโอ้มาแล้วครับแล้วต้องดูครับสภาพเกมแบบนี้รูปเกมแบบนี้โมเมนต์มันจะมาทางฝั่ง ของวัดเอซีนะครับดูเจ้าวิวชายุทธจันเทพจ่ายรอบหลังขาตัดกลับมาได้แล้วมาแล้วสุภกิจได้โต้ยกโอ้โห
แบง ระวัง ไปรีบป่ะ แบงยา
เหนือชั้นครับแม่แต่จังหวะมันย้อนหลังไปนิดนึงเอาเลยครับเกมเปิดหน้าแรกกันแน่นอนครับเสมอกันอยู่ที่1-1มาแล้วโยกมาทางซ้ายตัดเข้ากลางซ้ายยังไม่ได้มาแล้วสุภกิจมีเท่าไรต้องใส่หมดและจังหวะนี้สกัดที่บอลโดยชัดเจนเป็นจังหวะที่อินเทอร์เล่นแล้วผู้เล่นของทางด้านอันดาเจ็บครับ
ดีแล้วดีแล้วเล่นยากไปหน่อย
โอ้นี่ครับเกมมันสนุกเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับเวลานักกีฬาบาดเจ็บเราจะหยุดเวลาไว้นะครับ
บอกกรรมการเลย รีบหลานนอก เข้าเวลานอกครับกรรมการ หลานนอกเลย แบงเกอร์เลยเข้าเวลานอก เปล่ามันโดดมันโดดมันโดดลบนี่มันโดดแล้วหัวเขาลง
เอาละครับ มาอยู่ที่ เจ้าเบียร์ได้ที่เขาเล่นครับแล้วต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับทางด้านอันดา เจ้าเบียร์ย้อนคืนมาเซนเตอร์ตัวสุดท้ายทางขวามีทางด้านเจ้าวิวชาญยุทธกันเทพดูความมั่นใจของทางด้านของวัดเอฟซีมาแล้วมาเป็นตัวจังหวะขึงหลอกด้วยหน้าเท้าหกไขว้จ่ายมาทางขวาเรียบร้อยโอ้โห ยัง มาอันดาฟ้าใสกับทางด้านของวัดเอฟซีเดี๋ยวรุกอันพี่หรือน้องจะออกน้องหรือจะออกพี่คืนนี้แดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงมาแล้วสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วยังมาทางซ้ายอันดาดีมาทางขวาตัดได้แล้วเอา ดูว่าคู่นี้จะจบแบบไหนจะออกทางฝั่งไหนแดงหรือน้ำเงินโอ้ยเอาละครับเปิดหน้าแรกกันแล้วถ้าเป็นไก่มันต้องทาเขม่ามาทางขวาอันดาฟ้าใสเจ้าวิวชายชุดกระเทพสับโอ้โห โก้โก้โก้มาแล้วรูปไฟสัญลักษณ์การค้าของทางด้านเจ้าวิวชายยุทธกันเทพ2-1โอ้นี่นะครับเอาเลยครับสมาธิของทางด้านของมาเลเซียต้องมีดูทางซ้ายปรอนรถดูไรมาตรงกลางแล้วตัดได้ที่บอลโดยชัดเจนยกมาได้สวยอยู่ที่ท้องไร่ส้มโยกมาทางขวาเจ้าวิวตัดได้ไหมโอ้โหผู้รักษาประตูยังเซฟเอาไว้ได้เลยครับเป็นบอลที่เข้าเล่นของทางด้านอันดา ย้อนคืนมาได้สับอีกแล้วครับเจ้าวิวเอาเลยครับทางด้านของวัดเอฟซีครับต้องแก้ไขแล้วครับจังหวะถ้าปล่อยให้ทางด้านเจ้าวิวชาญยศตามมาได้มีจังหวะได้เล่นนั้นถือว่าอันตรายแล้วจังหวะนี้ฟาว
แคปได้ขอเวลานอกเลย ครับหลานนอกหลอม
โอ้แล้วเป็นทางด้าน อันดาฟ้าใสฟาวรวมครั้งที่4แล้วนะครับเอาเลยครับเวลาที่เหลือต้องดูครับว่า รูปแบบการเล่นของทางด้านของวัดเอฟซีครับจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่นะครับ โยกมาทางขวาครับของวัดเอฟซี มาตัดไม่ได้แล้วเจ้าวิวชายุทธซ้ำอู้แม่ยังไม่ตรงครับก็เป็นเวลาทำเอาของทางด้านของวัดเอฟซีครับ เอาละครับ2-1ด้วยครับเกมมันมาสนุกในช่วงครึ่งเวลาหลังเลยครับโอ้เนี่ยครับถือว่าน้องๆชุดนี้ต้องส่งเสริมเลยนะครับสำหรับทางด้านของวัด FC นะครับ สั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเชื่อได้ว่า ไม่เกินอีก2 ปีนะครับกระดูกน่าจะเปลี่ยนแล้วก็ด้วยประสบการณ์ทักษะการเล่นนะครับฝึกซ้อมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับน่าจะมาเฉิดฉายโลดแล่นในวงการฟุตซอลเพศบ้านเราเลยครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดเนี่ยนะครับระบบการเล่นแบบนี้ทักษะแบบนี้ครับส่งเล่นได้เลยนะครับ สำหรับวงการฟุตซอลเพศนะครับน้องๆชุดนี้ครับของวัด FC ครับ
3-1อะคนเป็นประตูแล้วนะ 3-1แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
เอาละครับ9 นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาหลังสกอร์เป็นทางด้านอาดาฟ้าใสนำอยู่ที่2-1มาดูกันว่าทางด้านของวัด FC จะไปเสมอได้อีกหรือไม่สุภกิจโยกมาทางขวามาแล้วเล่นถึงเดินพลิกมาไม่ผ่านครับ วันนี้ต้องชมเลยครับทางด้านสุภกิจแล้วก็ทางด้านอนุชานี่ครับหมายเลข 10อนุชาไหลมาตรงกลางย้อนคืนไปที่กระไรสุภกิจสุภกิจมาทางขวาอนุชา รากที่ขึ้นมาตัดที่บอลโดยชัดเจนจะท็อปไรชมเจ้าเว นี่ครับโอ้ยจังหวะยิงไกลของแกนั้นถือว่าอันตรายทุกจังหวะเลยครับทางด้านเจ้าวิวชาญยุทธกับเชษครับ มาสุภกิจยกยาวๆมาด้านหน้าแม่แล้วเข้าไปปะทะกับผู้รักษาประตูครับเป็นการฟาวรวมครั้งที่ 2ของทางด้านของวัดนะครับ ส่วนทางด้าน อันดาฟ้าใสนั้นฟาวรวม4 ครั้งไปแล้วครับ มาทางซ้ายท็อปไรชมจอคืนไปเช็คกันใหม่ทางขวา ไหลมาตรงกลางเจ้าเบียร์ในประทานมาตรงกลางไม่ดีครับโดนสุภกิจตามมาได้เอาแล้วสุภกิจได้โตแล้วทางขวาอนุชาแป๊บ ยังไม่ตรงกรอบเลยครับ โอ้เนี่ยครับถือว่าสู้ได้สนุกเจ้าเบียร์ราดจี้มาริมเส้นถึงเส้นแล้วเปิดตัดมาไม่ผ่านผู้รักษาประตูเป็นคอร์เนอร์คิกของทางด้านอันดาฟ้าใสครับ
ประตูเล่นประตูเล่น
มาผู้รักษาประตูของทางด้านของวัด ควางยาวๆมาด้านหน้าครับไม่ผ่านแล้วยังตัดบอลได้ต่อเนื่องครับของวัดแหวกมาทางซ้ายเบียดกลางแล้วไม่ผ่านโอ้โหผู้รักษาประตูอาตัดจังหวะเกมได้ดีทางขวาท็อปไรส้มโยกมาแล้วยังทำไม่ได้อยู่ที่เจ้าเบียร์ย้อนคืนมาก็ยังไม่ผ่านครับตัดได้ต่อเนื่องแล้วเอาเลยครับต้องดูมีเท่าไรต้องใส่หมดครับมีโอกาสได้โต้ได้จบครับแต่ยังจบสกอร์ไม่ได้ครับสำหรับทางด้านของวัด ที่อีกข้อเร่งของทางด้านอันดาเจ้าเบียร์โยกคืนดึงไหลมาท็อปไรส้มจิ้ม ยังไม่ตรงกรอบนะครับ บอลเริ่มเล่นจากประตูของทางด้าน ของวัดมาตรงกลางต้องพลิกแล้วแก้ไขไม่ดีเลยครับแม่ทำบอลลั่นออกเองเจ้าวิวชายุทธมาท็อปไรส้มมาทางซ้ายเจ้าเบียร์สับ
ยังไม่ปลุก
ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับปัดทิ้งออกมาได้
เอาไหมเอาไหมเดินเดิน
5 เมตรมาเลยแล้วเล่น
ดู
หมาได้ซ้ำ ซัดเป็นข้อรอดเป็นแค่ครับมาแล้วครับ3-1
เบอร์สี่ไม่เข้าไป มันเล่นหลังไม่เป็น
โอ้นี่ครับ
เบอร์สี่
เจ้าวิวชายุทธจันเทศอีกแล้วครับ
เป็นหน้าอย่างเดียว
หันหลังไปแป๊บเดียวเลยครับ3-1ครับนี่ครับวันนี้โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมาอีกแล้วครับทางด้านอันดาฟ้าใส ดูทางขวาจิตแล้วผู้รักษาประตูออกมาค้างไม่ได้ครับแม่ ขว้างยาวมาด้านหน้าได้โตแล้วอนุชาไม่ผ่านตามได้ต่อเนื่องมาแล้วแมคโครสับแล้วผู้รักษาประตูยังไปได้แล้วต้องแก้ไขเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนเลยครับ
เล่นง่ายเล่นง่าย
มาเล่นเลยเล่นเล่น
มาทางซ้ายครับแมคโครไหลมาอันดาฟ้าใสแล้วก็ฟาวล์เป็นการฟาวล์รวมครั้งที่3ของทางด้านของวัด FC นี่ครับถือว่า เล่นกันได้ดีครับกับที่บอลตอนขอโทษโพยกันทุกอย่างนั้นสู้เต็มที่สัญญาณนกหวีดครับมันทำให้เกม การแข่งขันนั้นมันสนุกแล้วก็มันนี่ครับทุกอย่างนั้นว่ากันไปตามเกมตามกฎกติกาแมคโครไหลมาตรงกลางดีเจ้าเบียร์ไม่ผ่านได้โตแล้วก็รอรถจูกลากจี้ขึ้นมามีคนเดียวแล้วพยายามจะแหวกไม่ผ่านครับแม่ยังสอนเอาไว้ได้ครับแมคโครไหลมาทางซ้ายมันย้อนหลังไปแล้วครับ และจังหวะนี้เท้าเข้าไปในสนามครับ ผู้เล่นของทางด้านอันดาฟ้าใสนะครับเท้านั้นเหยียบเส้นได้ครับอยู่ด้านนอกได้ครับแต่ห้ามเข้าไป ในสนามเป็นเท้านะครับ เป็นบอล corner kick ของทางด้านของวัดเอาละครับ4 นาทีสุดท้ายดูว่าจะตีตื้นได้หรือไม่ได้ไหลมาตรงกลางสับจังหวะนี้ยังไม่ดีครับยังครองบอลได้ต่อเนื่องครับของวัดแล้วโดนฉกแล้วเจ้าเบียร์บีบมาด้านหน้าโอ้โหและจังหวะนี้ฟาวล์ แล้วก็มีจังหวะค่าโทษใบเหลืองให้กับทางด้านบารอนรถจุกครับเป็นการฟาวล์รวมครั้งที่4ของทางด้าน ของวัดอีซีเอาละครับฟาวล์รวมเข้ามาแล้วเอ้าโฉบได้แล้วอนุชาโยกหนีโอ้โห จังหวะสุดท้ายช้าไปหนึ่งจังหวะครับโดนทางด้านแมคโครตามมาได้แล้วมาทางขวาหนีหนีหนีแล้วก็โอ้โห โอ้เรียบร้อยครับ4-1ครับ
ไอ้นี่ทำสกอร์ได้แล้วดีกว่า จังหวะนี่มันไงก็ไม่ทัน
เหมือนเดิมครับคุณพิยอดครับ เละเหมือนเดิมครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
5เลย แล้วจะเข้ารอบไม่เข้ารอบแล้ว
ประตูตอนหนึ่งแล้วนะครับมาดู เลยครับ
เข้ารอบยากแล้ว
1 นาทีที่เหลือ ครึ่งเวลาหลังจะตีได้สักลูกหรือไม่ของทางด้านของวัดเอฟซี คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับสำหรับทางด้าน จานุชพบกับทางด้านโนเนมนะครับ เสียไหมครับเสียไหมครับเสียเพ้งสั่งเบียร์10 กระป๋องนะครับ กันเหล็กทีมนะครับ ตีบอลออกไปทางขวาครับอาจารย์พีค แล้วไม่ผ่านเอาตัดได้แล้วครับของวัดไหลมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้นี่ครับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าแถวกลางสนามด้วยครับท่านผู้ชมขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับนี่ครับโดยเฉพาะทางด้านของวัดเอฟซีนะครับถือว่าน้องๆชุดนี้นะครับน่าส่งเสริมและก็น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับถือว่าสุดยอดนะครับนี่ครับด้านนิดเบาหน่อยขอโทษขอโพยกันนะครับ เอาละครับนี่ครับสุดยอดครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมลงวอร์มในสนามได้เลยนะครับเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้กับทางด้านจนัสสายบันเทิงครับ